นะครับลงแข่งขันกับอองเช่ จะเป็นอะไรที่ชอบสุดๆนะครับงานถนัดเลยนะฮะถล่มยับกลับไปได้ทุกทีครับในขณะที่อองเช่ผู้มาเยือนก็ไม่ค่อยถูกโฉลกกับสนามแห่งนี้สักเท่าไหร่นะสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลวันพฤหัสที่สิบแปดกันยายนเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาจบแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับสรุปผลวิเคราะห์บอลคู่ที่หนึ่งนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับนาโปลีนะครับทางเราจัดให้ไปกับผู้มาเยือนอย่างนาโปลีจบออกมาที่ชัยชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าถิ่นนะครับชนะนาโปลีที่เหลือสิบคนไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับจบแบบนี้ก็ไม่ตรงตามเป้าและก็ไม่เข้าวินด้วยนะครับคู่นี้สวนไม่สำเร็จพลาดไปนะครับสรุปผลวิเคราะห์บอลคู่ที่สองครับนิวคาสเซิลพบกับทางด้านบาร์เซโลนานะครับทางเราร่วมทางไปกับบาร์เซโลนาเจ้าบุญทุ่มจบเกมผลออกมาที่ชัยชนะของบาร์เซโลนาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับออกมาแบบนี้ก็ตรงเป้าเข้าวินกันไปนะครับยินดีด้วยนะครับสรุปผลวิเคราะห์บอลในคู่ที่สามครับไอทักแฟรงก์เฟิร์ตพบกับกาลาตาสลายนะครับทางเราอยู่ไปกับผู้มาเยือนจากตุรกีอย่างกาลาตาสลายนะครับจบไปกับชัยชนะของไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตเจ้าถิ่นชนะแบบขาดลอยท่วมๆนะครับห้าประตูต่อหนึ่งออกมาแบบนี้ก็หงายท้องกันไปครับกาลาตาสลายต้านไม่ไหวนะครับคู่นี้หลุดไป สู้ไม่ได้เลยครับขออภัยด้วยฮะสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่ครับสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับไครัตอามาตี้นะครับทางเรากั้นใจใส่สวนรองไปกับไครัตอามาตี้ผู้มาเยือนนะครับผลปรากฏว่าลิสบอนโชว์โหดใส่ผู้มาเยือนอย่างไครัตอามาตี้ไปแบบล้นๆท่วมๆขาดลอยสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับออกมาแบบนี้ก็จบเฮเรียบร้อยกันไปนะครับอามาตี้ต้านไม่อยู่สวนไม่สำเร็จครับ เจ้าบ้านลิสบอนก็ชนะไปได้ตามระเบียบเซ็งจริงๆนะครับคู่นี้ชีวิตคนเราก็แบบนี้แหละครับสมหวังบ้างผิดหวังบ้างนะครับมาปนกันไปนะครับหากใจเรายังสู้อยู่ยังมีโอกาสชนะนะครับวันนี้ยังมีให้สู้อีกมากมายครับสู้ๆครับ สวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลที่เคารพทุกท่านนะครับ beer kaiser นำวิเคราะห์บอลเด็ดน่าดูมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะร่วมทางด้วยกันไปกับพวกเราฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตจากทางเราในทุกๆวันนะครับและหากเพื่อนๆท่านใดสนใจรับทีเด็ดนอกเหนือจากหน้าคลิปที่เราให้ไว้การันตีตรงเป้าเข้าวินหวานเจี๊ยบกันทุกวันเขามีแจกกันในกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยคอย support เพื่อนๆสมาชิกตลอดเส้นทางนะครับ สนใจเข้าชมรมร่วมทางไปกับเราเพื่อรับบอลที่เด็ด แค่ add ไลน์มาที่ แอท บี ดับเบิลยู อี อาร์ เค เอส หรือโหมดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับแล้วพบกันในกลุ่มครับวิเคราะห์บอลวันศุกร์ที่สิบแปดกันยายนสี่คู่น่าสนใจคัดจัดไปให้มีดังนี้นะครับ วิเคราะห์บอลคู่ที่หนึ่งสตุ๊ตการ์ดพบกับซังเปาลีตีหนึ่งสามสิบครับ วิเคราะห์บอลคู่ที่สองโอลิมปิกลียงพบกับอองเช่ตีหนึ่งสี่สิบห้าวิเคราะห์บอลในคู่ที่สามเรอัลเบติสพบกับเรอัลโซซิดาดตีสองวิเคราะห์บอลในคู่ที่สี่ลิโออาร์พบกับ เอฟ ซี ปอร์โต้ตีสองสิบห้านาทีครับสี่คู่สี่ลีกจัดไปขอให้เป็นวันศุกร์ที่ดีของทุกท่านนะครับพร้อมแล้วไปเริ่มไปลุยกันเลยนะครับวิเคราะห์บอลคู่แรกเริ่มที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่ระหว่างม้าขาวสตุ๊ตการ์ดครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของซังเปาลีนะครับ จะเป็นการลงสนามเป็นเกมที่สี่ของทั้งสองทีมครับสตุ๊ตการ์ดสามเกมชนะหนึ่งแพ้สองนะครับมีสามคะแนนโดยเกมล่าสุดบุกไปพ่ายให้กับไฟบวกมาสามประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนซังเปาลีครับผู้มาเยือนสามเกมชนะไปได้สองเสมอหนึ่งนะครับฟอร์มล่าสุดเปิดบ้านชนะเอาบวกไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับโดย Head to Head ห้าเกมล่าสุดสตุ๊ตการ์ทชนะไปสามครั้งซังเปาลีชนะได้หนึ่งหนและผลเสมอกันอีกหนึ่งเกมนะครับ ทัศนวิเคราะห์บอลคู่นี้เจ้านายจัดโจทย์มาที่เจ้าถิ่นดีกว่าครึ่งท่อนค่อนไปทางเต็มใบของช่อง ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง นะครับสตุ๊ตการ์ทเองออกสตาร์ทต้นฤดูกาลได้ไม่ค่อยจะดีนักนะครับเก็บได้เพียงสามคะแนนจากสามเกมนะครับตรงกันข้ามกับซังเปาลีครับ ฟอร์มดีเล่นสนุกก็เห็นได้จากสามเกมไม่แพ้ใครนะครับเก็บไปถึงเจ็ดคะแนนนะฮะโมเมนตัมทีมกำลังคึกคักครับสำหรับซังเปาลีแถมฤดูกาลที่แล้วครับซังเปาลีครับมาเยือนสนามแห่งนี้ก็เคยชนะกลับออกมาได้อีกคู่นี้จึงขออยู่ไปกับผู้มาเยือนอย่างซังเปาลีฟอร์มดีจะไม่แพ้กลับออกมาในเกมนี้ครับจัดไปกับซังเปาลีครับ วิเคราะห์บอลในคู่ที่สองย้ายมาชมลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับคู่ระหว่างโอลิมปิกลียงพบกับอองเช่จะเป็นการลงสนามเป็นเกมที่ห้าของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ครับโอลิมปิกลียงครับสี่เกมแรกชนะสามแพ้หนึ่งนะครับมีเก้าคะแนนโดยเกมล่าสุดไปเยือนแรนส์ก็แพ้มาสามประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการแพ้เกมแรกของลียงในฤดูกาลนี้ครับส่วนทางด้านอองเช่สี่เกมชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับมีอยู่ห้าคะแนนบุกไปแบ่งแต้มทีมเม็ดมาได้ในแมตช์ล่าสุดหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ Head to Head เคยพบกันมาห้าเกมโอลิมปิกลียงชนะรวดกวาดเรียบไปทั้งห้าเกมเลยนะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าภาพจัดงานใหญ่ไปที่ลียงต้องชนะอองเช่สองสกอร์นะครับจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับเพราะเวลาที่ลียงนะครับลงแข่งขันกับอองเช่ จะเป็นอะไรที่ชอบสุดๆนะครับงานถนัดเลยนะฮะถล่มยับกลับไปได้ทุกทีครับในขณะที่อองเช่ผู้มาเยือนก็ไม่ค่อยถูกโฉลกกับสนามแห่งนี้สักเท่าไหร่นะครับ ครั้งนี้ก็คงจะต้องแพ้กลับไปอีกตามเคยครับแต่จะแพ้กี่ลูกนั่นแหละคือปัญหาครับเพราะอองเช่เองเสียประตูต่อเกมน้อยมากครับไม่เกินเกมละหนึ่งประตูนะครับคู่นี้จึงขอกั้นใจวัดใจใส่รองไปกับอองเช่จะแพ้แต่ไม่มากมายครับจัดไปกับอองเช่หน้าต้านไหวครับคู่นี้ วิเคราะห์บอลในคู่ที่สามครับรายการลาลิก้าสเปนเรอัลเบติสครับจะลงสนาม เป็นเกมที่หกนะครับจะพบกับเรอัลโซเซดาดที่ลงสนามเป็นเกมที่ห้าครับเบติสห้าเกมแรกชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งมีหกคะแนนครับส่วนเรอัลโซเซดาดเสมอสองแพ้สองมีเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นนะครับ Head to Head เบติสชนะได้หนึ่งครั้งโซเซดาดชนะไปสามหนและผลเสมอกันอีกหนึ่งเกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ลูกพี่ชี้ชัดจัดแจงไปที่เรอัลเบติสดีกว่านิดเดียวครึ่งตัวที่ช่อง ศูนย์จุดห้า นะครับออกไปแบบนี้เข้าใจได้นะครับเพราะผลงานเรอัลเบติสอาจจะไม่ได้ดีงามอะไรมากมายนักนะครับแต่ก็ยังดูดีกว่าเรอัลโซเซดาดที่เปิดมาสี่เกมยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับเกมนี้เชื่อเหลือเกินว่า เรอัลโซเซดาดน่าจะยังไม่ฟื้นครับจะเป็นเรอัลเบติสที่เกมลุกดีขึ้นมามากนะครับในช่วงหลังจะเบียดเอาชนะเรอัลโซเซดาดไปได้ทันเวลานัดหมายจัดไปกับเรอัลเบติสครับคู่นี้ วิเคราะห์บอลในคู่ที่สี่ปิดท้ายกับพรีเมล่าลีกาโปรตุเกสระหว่างลิโออาฟต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี ปอร์โตทีมแกร่งประจำลีกนะครับ จะเป็นการลงสนามเป็นเกมที่ห้าของเจ้าถิ่นลิโออาฟส่วน เอฟ ซี ปอร์โตจะลงเป็นเกมที่หกของฤดูกาลนะครับลิโออาฟสี่เกมเสมอสามแพ้หนึ่งยังชนะไม่เป็นนะครับมีอยู่สามคะแนนส่วน เอฟ ซี ปอร์โตครับห้าเกมชนะได้ทั้งหมดโกยไปแล้วสิบห้าคะแนนเต็มนะครับผงาดเป็นจ่าฝูงอยู่ณขณะไหน Head to Head ลีโออาร์ไม่เคยชนะ เอฟ ซี ปอร์โตได้เลยครับแต่เป็น เอฟ ซี ปอร์โตครับชนะได้สามหนและผลเสมอกันอีกสองเกมครับ ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าคุณท่านกันโจทย์มาให้ เอฟ ซี ปอร์โตต้องเอาชนะเจ้าถิ่นได้สองสกอร์ถึงจะแตะขอบฟ้าได้ครับก็บอกเลยว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับเพราะ เอฟ ซี ปอร์โตอยู่ในช่วงที่ฟอร์มแข็งแกร่งยอดเยี่ยมเหลือเกินนะฮะ ลีโออาร์ไม่น่าจะต้านไหวนะครับทีมหนึ่งยังไม่ชนะใครส่วนอีกทีมหนึ่งชนะรวดไม่เสมอและยังไม่เคยแพ้ใครนะครับแบบนี้ตัดสินใจไม่ยากจัดไปกับ เอฟ ซี ปอร์โตจะเก็บสามแต้มกลับออกมาแบบที่ตีโจทย์แตกได้นะครับ ทบทวนวิเคราะห์บอลวันนี้ชี้แนวทางไปในทิศทางไหนกันบ้างนะครับคู่ที่หนึ่งอยู่ไปกับซังเปาลีผู้มาเยือนจะไม่แพ้กลับออกมานะครับหน้าต้านไหว คู่ที่สองครับกั้นใจไปกับอองเช่ถึงจะแพ้แต่ไม่มากมายนะครับลียงไม่น่าทำถึงครับ คู่ที่สามเชียร์ไปกับเรอัลเบติสดีกว่าเรอัลโซเซดาดน่าจะเบียดชนะไปได้ทันเวลานัดหมายครับ คู่ที่สี่จัดไปกับ เอฟ ซี ปอร์โต้กำลังคึกคักสองสกอร์ที่ต้องการปอร์โต้น่าจะทำได้ทำถึงครับจบไปกับวิเคราะห์บอลที่เราคัดจัดมาให้ในวันนี้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับก่อนจากการฝากเพื่อนๆพี่ๆสมาชิก กดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตจากทางเราในทุกๆวันนะครับสุดท้ายนี้หากท่านใดมองหาช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่เดียวครบจบทุกลีกปลอดภัยมั่นใจได้รวมถึงรับที่เด็ดบอลฟรีๆได้จากพี่ๆในกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยคอยมาแตกแจกให้หวานเจี๊ยบ กันเป็นประจำทุกวันนะครับสนใจร่วมทางไปกับเราแค่แอดไลน์มาที่ แอท บี อี อี อาร์ เค เอส นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือหมดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับแล้วพบกันในกลุ่มครับ ฝนตกทุกวันดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีวันนี้สวัสดีครับ